สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จะพามา ใส่เบ็ดปลาไหลนะครับ รูในตำนานนะครับ รูนี้มันเคยกินเบ็ดผมหักไปแล้วนะครับ ในคลิปก่อนนู่น วันนี้มีโอกาสกลับมา หมายเดิมครับ นี่รูนี้นะครับเคยใส่ จุดนี้เคยใส่นะครับแต่จุดนี้เหมือนมันทำรูออกมาใหม่ จัดเบ็ดไซส์ใหญ่มาเลยนะครับ เพราะว่าไซส์เล็กกว่านี้มันเคยนะครับเคยหักไปแล้ว วันนี้เหยื่อที่เลือกใช้ก็เป็น เนื้อวัวสดนะครับ ใส่ไว้ในบ่อรูหนึ่ง ใส่ไว้หนึ่ง สอง สาม สามหลัง แค่สามหลังนะครับไป ค่อยกลับมาลุ้นนะครับผม เท้าตึงครับ ดึงครับ ดึงแรงด้วย สวนอย่างเดียวครับ อยู่ครับเรียบร้อย ดึงอย่างเดียวครับ เบ็ดไซส์ใหญ่ <laughs> เบ็ดใหญ่ ดึงอย่างเดียว อู้ โอ้ ขนาดเบ็ดใหญ่นั่นแหละ อู้ดึงแรงมากครับ <laughs> ดึงแรงมาก อือหือดูดู โอ้โหขึ้นขึ้นขึ้นดูว้าว สายโลครับโอ้โห ว้าว คุ้มไหมวันนี้ โคตรใหญ่นะครับ ตัวนี้น่าจะมีเจ็ดขีดขึ้นนะครับ ติดขอบปากครับ จะเอาอยู่ครับเบ็ด โอ้โห มันงูยักษ์ชัดๆครับงูยักษ์ ดูกำก็รู้ นี่ดู ติดปลายคางครับเนี่ย กล้องมันมัวๆเดี๋ยวผมเช็ดกล้องก่อนครับ ปลาไหลครับ เดี๋ยวจะยิงเอาเลยจ่อๆไม่รู้จะโดนไหม ภาวนาให้โดน แต่ก็โดนครับโดนจริงครับ มาเดี๋ยวขึ้นมาดูกัน <laughs> ปลาไหลก็ยิงได้นะครับ นี่ เดี๋ยวเก็บก่อนครับผม ปลาเลย เหมือนสลิด โดนครับ ขึ้นมาเลย สลิดครับโดนหาง สายใหญ่พอพอจะได้ ดู พอได้ทอดครับปลาสลิด เฮ้ยปลา ปลาอยู่นี่ เอากบ นึกว่าปลา เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ตัวผู้นะครับ ครับผมเดี๋ยวเข้าบ้านกันเนาะ เดี๋ยวไปดูผลงานกันที่บ้านนะครับว่า ปลาไหลที่เราตกได้ได้กี่ กี่ขีดนะครับ ไปที่แปดขีด สิบสี่กรัมนะครับ เดี๋ยวเอาตัวเล็กออกนะครับ ตัวเล็กออกตัวใหญ่ได้หกขีด หกสิบสี่กรัมนะครับ ครับผมวันนี้ก็ สรุปผลงานนะครับได้สลิดหนึ่งปลาไหลสองกบหนึ่งนะครับ ก็ฝาก กดไลค์กด ซับสไครบ์ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไปดึกแล้วจะได้ไปตัดคลิปกันนะครับผม